เดี๋ยวเราจะมอบคะแนนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมอบคะแนนให้กับเจ้าของหญ้านะครับผมห้าร้อยคะแนนนะครับผม นี่นะครับ ครับนะครับบัวตองสวัสดีค่ะก่อนลูก จ้าสวยๆก่อนสวยๆเบาสวยๆก่อน โอ้คำหมื่นหิวมากแล้วนี่ จ้าก่อนเร็วจ้าก่อน คำหมื่นก็หิว สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็มาดูแปลงหญ้านะครับ ที่เราจะซื้อนะครับผม นี่นะครับ จาก หญ้าที่สูงๆนะครับ ไปนี่เลยนะครับผม นี่เจ้าของหญ้านะครับนี่ก็ ไปถึง นี่ครับผมสุดไปเลยนะครับ นี่เราก็ซื้อห้าร้อยคะแนนนะครับผม ก็ขอบพระคุณ คุณลุงชัชวาลแล้วก็คุณป้าสัสินันนะครับผม เอฟ ซี จากแดนใต้นะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ นะครับผมด้านล่างก็มีนะครับผมไม่ใช่มีแต่เพราะด้านบนนะครับ หนานะครับ ซื้อ ไว้ให้คำหมื่นบัวตองได้กินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับผมว่าถึงไหนนะครับผม เราไปเดินไปดูนะครับ ว่าถึง ถึงไหนนะครับ โอ้ ถึงไหนครับนี่ นะครับ โอ้
หญ้าหวานสวยมากๆ
หญ้าหวานเนี่ยเอาไว้ให้วัวนะครับผมหญ้าหวานเนี่ยเอาไว้ให้วัวนะครับผม
เราจะลองตัดให้บัวตองชิมสักกอ
ใช่ จากนี้
มันเออหญ้าหวานเป็นขันไว้นี่
ตั้งแต่สีดำตรงนี้
อ๋อตั้งแต่ตรงนี้ นะครับแต่ตรงนี้สูงสูงไม่ใช่นะครับผม สูงสูงนี้ไม่ใช่นี่ก็แบ่งเขตเสานี้นะครับผม
แบ่งเขตสอง
แบ่งเขตเสานี้เลยนะครับ ก็ไปสุด
นู่นตรงมอไซค์
สุดนู้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะมอบคะแนนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมอบคะแนนให้กับเจ้าของหญ้านะครับผมห้าร้อยคะแนนนะครับผม นี่นะครับ ครับ นะครับผมเราก็ส่งคะแนนแล้วนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เราไปดูแปลงหญ้า ด้านล่างกันนะครับ นี่ก็อยู่ด้านล่างครับผมเดี๋ยวผมพามาด้านล่างนะครับว่าเยอะแค่ไหนนะครับผม อันนี้นะครับผมซื้อ เราซื้อห้าร้อยคะแนนนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นก็คงเยอะนะครับผม คุณลุงนะครับคุณลุงท่านส่งคะแนนมาให้หนึ่งพันคะแนนนะครับ ส่วนที่เหลือผมต้องขออนุญาตนะครับผมเก็บไว้เป็น ค่าน้ำมันรถนะครับผม ค่าน้ำมันรถมาตัดหญ้านะครับผมเพราะว่า แปลงนี้นะครับยาวประมาณ โอ้ไกลนะครับผม เราซื้อห้าร้อยคะแนนนะครับเป็นของญาติกันเองนะครับถ้าเป็นคนอื่นก็คง ไม่ได้ราคานี้นะครับ นี่ก็คือรอยที่เขาตัดไปให้วัวนะครับแล้ว หญ้าหญ้าแก่หญ้าสูงครับผม ในอีกอย่างไม่มีเครื่องปั่นหญ้านะครับก็เลย ต้องขายนะครับผม เราก็ต้องเลยเราเราเราเลยขอซื้อครับผมเราเลยขอซื้อ เพื่อจะให้ได้ช้างให้เราได้กินนะครับ เอาไปผสมกับ ต้นสับปะรดนะครับผม ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่ท่านได้ส่งคะแนนมาให้นะครับ นี่นะครับเราก็ได้ซื้อแปลงหญ้าเอาไว้ให้ คำหมื่นบัวตองได้กินกันนะครับ นี่ครับผมด้านล่างครับผม เรายังชมไม่สุดนะครับผม เรายังเดินไปไม่สุดนะครับ ก็เยอะนะครับผมได้กินหลายมื้อหลายเวลาเลยครับผม ได้กินหลายวันนะครับ นี่นะครับ
โอ้ยไปจุดฝุ่นได้โต้งการการทางลงฝุ่นมึงมันมีทางขึ้นอยู่มึงไปขึ้นฝุ่น
ก็สวยอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะตัดไปให้คำหมื่นบัวตองชิมนะครับผม นี่นะครับผมโอ้ สวยนะครับ เราจะตัดไปให้คำหมื่นบัวตองได้ชิมก่อนนะครับ ว่าอร่อยแค่ไหนนะครับ นี่สุดแค่นี้ครับผม สุดแค่นี้ปกติก็สุดก็ยาวถึงนี้แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ยาวนะครับผม นี่สุดแค่นี้นะครับ เราก็ได้ตัดหญ้ามาด้วยนะครับผมนี่นะครับ ตามที่เราไปดูแล้วนะครับผมเราไปดูตกลง จ่ายคะแนน ให้เจ้าของหญ้าแล้วเราก็ตัดมาให้ สองสาว ได้ชิมด้วยนะครับผม นี่นะครับผมคำหมื่น นี่คำหมื่นนะครับ นี่บัวตอง บัวตองจะได้กินหญ้าแล้วนะครับผม ขอบพระคุณคุณลุงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบพระคุณคุณลุงชัชวาลและก็คุณป้าสศินันนะครับผม เอฟ ซี จากแดนใต้นะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับบัวตองสวัสดีค่ะก่อนลูก จ้าสวยๆก่อนสวยๆบอสวยๆก่อน โอ้คำหมื่นหิวมากแล้วนี่ จ้าก่อนเร็วจ้าก่อน คำหมื่นก็หิวบัวตองก็หิวแล้วบัวตอง ค่ะ ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆเลยที่ส่งคะแนนนะครับเราก็ได้ไปหาแปลงหญ้านะครับเพราะว่าหญ้าเรา น้ำท่วมนะครับผมปลูกไม่ค่อยเกิดนะครับก็เลยซื้อหญ้ามาสับเปลี่ยนกับสับปะรดนะครับผม ขอบพระคุณมากๆเลยข้ามือข้าก่อนเร็วลูกจ้าก่อน เอา หญ้าสวยเลยนะครับผมก็คงได้หลายมื้อนะครับผมคงได้หลายมื้อนะครับ อร่อยไหมบัวตอง เอฟ ซี จากนครศรีธรรมราชนะครับผม เอฟ ซี จากแดนใต้นะครับผมคำหมื่นนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผม นี่ครับโอ้ กินดีมากๆเลยเพราะว่าไม่ค่อยได้กินหญ้าสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนมากก็จะกิน สับปะรดนะครับผมต้นสับปะรด ต้นสับปะรดเป็นอาหารหลักเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ นะครับอาหารที่หาได้ตาม หรือว่ามีคะแนนซื้อได้ก็นอกจาก หญ้าก็จะมีสับปะรดนะครับผมที่สามารถซื้อได้นะครับ อ้อยนี่ก็ส่วนตอนนี้ก็เริ่มน้อยลงแล้วนะครับผมอ้อย ไม่ค่อยมีนะครับผม อ้อยก็ได้อ้อยของคุณป้าเจ้านะครับ ได้ให้น้องช้างได้กินได้ทานกัน ทุกวันนี้นะครับผม ขอบพระคุณทุกทุกท่านมากๆเลยนะครับผมขอบพระคุณ ทุกๆท่านขอบพระคุณ ที่ท่านรักและก็เมตตานะครับคำหมื่นบัวตองนะครับ ขอบพระคุณจากใจเลยนะครับ นี่ก็ได้ตัดมาให้เขาได้ชิมก่อนนะครับผม นานๆจะได้กินนะครับ อร่อยเลยบัวตองอร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ อร่อยไหม อร่อยไหมลูกอร่อยไหม เอาเอาไม่ไม่โยกเสียงก่อนอยู่ไหนอร่อยไหมเสียงก่อน โอ้ ยังห่วงกินอยู่เลยนะครับผม บัวตองคงบอกว่าไม่ไม่ส่งเสียงหรอกคุณพ่อเพราะว่ามีหญ้าแล้วนะครับผม มีหญ้าเต็มปากแล้วไม่ ไม่ส่งเสียงหรอก อย่ามาหลอกเลยจะบอกประมาณนี้นะครับ คำหมื่นก็กินดีนะครับผมกินดี เดี๋ยวเราดูอาการของคำหมื่นนะครับ โอ้น้ำตายังไหลนะครับยังไหล นี่นะครับผมก็ ยังรักษาอยู่เรื่อยๆนะครับผม ไม่ลืมตาครับผมไม่ลืมตาเลยนะครับ เจ็บไหมครับเมินเจ็บไหม นี่ก็ผ้าใบกันสาดนะครับผม บังแดด ให้คำหมื่นบัวตองนะครับผม พอได้มี อย่างน้อยๆก็ได้บังแสงแดดให้เขานะครับผม ในช่วงตอนกลางวันนะครับผมช่วงนี้ก็ มีลมนะครับผมมีลมทุกวันเลยนะครับทั้งลมทั้งฝนทุกวันนะครับ พื้นดินเราก็จะฉีดน้ำเรื่อยๆนะครับผมเพื่อจะ ให้เป็นฝุ่นนะครับเพื่อจะเขาจะได้ หายนะครับ ข้าวมือนี้ยังไม่หายครับเดี๋ยวไปดูบัวตองครับผมบัวตองก็ยัง บัวตองก็ยังมีซึมๆนะครับผมบัวตอง ใน ตาเขายังซึมๆเพราะว่า ตาแห้งนะครับ ผมโดนลมไม่ได้เลยนะครับ ไหลเลยนะครับ ผมไหลเลย บัวตองนี่จะไหลนะครับสองฝั่งเลยนะครับ ผมบัวตอง นี่นะครับ สังเกตเลยนะครับ ผมช้างตาแห้งนะครับ ตาไม่แดงแล้วก็ตาไม่มีแผลแต่ว่าน้ำตาจะไหลนะครับ นี่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เมตตานะครับ ผมขอบพระคุณ ทุกการติดตามนะครับ ขอบพระคุณที่ท่านติดตามช่องพังคำหมื่นแล้วก็ส่งกำลังใจส่งคะแนน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางอาหารช้างอาหารควานนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นค่า ใช้จ่ายต่างๆ ครับ ผมท่าน รักและก็เอ็นดูดูแลครอบครัวพังคำหมื่นเสมอมานะครับ เราก็ ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ จงพบแต่ความสุขความเจริญ ลำร่ำรวยๆยิ่งขึ้นไปนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ลำร่ำรวยๆยิ่งขึ้นไปนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ คุณลุงชัชวาลและก็คุณป้าสศินันท์นะครับ เอฟ ซี จากแดนใต้นะครับ ผม ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ที่เมตตาพังคำหมื่นแล้วก็ สีนวลนะครับ ผมท่านมอบคะแนนให้ คนละ หนึ่งพัน คะแนนกับสีนวลนะครับ ผมส่วนครอบครัวคำหมื่นเราก็ได้ไปซื้อแปลงหญ้าตรงที่เรา ไปถ่ายให้ได้ให้ทุกท่านในคนได้รับชมนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผม ขอให้ทุกท่าน ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับ ผมสวัสดีครับ